มื้อนี้ฝนบ่ตกบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยมาเหลียวเบิ่งหญ้า อั่น ยาง หญ้ายางนี่กันตั้งแต่ปลูกพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เสียจักเที่ยอยู่ จักข้อยว่าเป็นจั่งใด คันถ้าห่าลางเที่ยเนาะ ฉีดยาก็บ่ตายเดะ เที่ยวฉีดเที่ยวนั่นอยู่บัดนี้เหง้าก็จั่งค่อยบ่ตาย จั่งค่อยเป็นหญ้า มีตั้งแต่หญ้ายูคาหญ้าอิหยัง อั่น หญ้าซุมมันเหง้าใหญ่ใหญ่นั่นแหม บัดทีนี้เพิ่นจั่งค่อยบ่ตาย บัดนี้มันจั่งค่อยสะสมปีแล้วปีเล่าเนาะ เบิ่งแหน่รกเอิ้งตึงอยู่ บ่แปลนจักเที่ยหลายข้อยก็สิกวาดออกให้มันเป็นแปลนจักเที่ย เบิ่งก็ดู มาบัดใดก็รกอึ้งตึงอึ้งตึงอยู่บ่สะอาดหูบ่สะอาดตาเว้ยล่ะ ผู้ฉีดยานี่แหล้ว ฉีดผสมก็ผสมน้อยน้อยบัดทีนี้หญ้าก็รกรก ห่าลางเที่ยเนาะ ไปหาฉีดยาฝนก็ตกรำมันก็บ่ตาย บัดนี้คนก็บ่ค่อยว่าง บัดทีนี้สั่วสิโงกลับคืนมาฉีดอีกก็เป็นเดือนสองเดือนพู้น มันก็จั่งค่อยงามอีก บัดทีนี้ส่ำกันกับไปหยอกมันนั่นแหละ แต่ก็คือว่าล่ะวะ เขาให้ใส่น้อยน้อยเนาะ อั่น ยาผสม บัดทีนี้เจ้าของใส่หลายมันจั่งค่อยตายเดะพี่น้อง โดยเฉพาะผสมกันกับยาคุมพร้อมนี่ โอ๊ย ตาย ตายโดน อีกโดนบ่เกิดแล้วก็เกิด เกิดก็ห่างห่างเดะ อันนี้ยังบ่ทันได้รู้เคล็ดลับซื่อซื่อ บัดทีนี้ข้อยเสียออกแล้วคันมันเกิดอีกข้อยก็สิเอายามาฉีดแบบว่าข้อยสิผสมยาคุมหญ้าไปนำ คันบ่ผสมยาคุมหญ้าไปนำหญ้าตายซื่อซื่อเดะพี่น้อง เดี๋ยวก็เกิดอีก อันนี้ อั่น เศษหญ้าเก่าเน่าแล้วหญ้าใหม่จั่งค่อยเกิดเดะ เกิดก็เกิดห่างห่างล่ะ คันเราผสมยาคุมหญ้าไปนำบ่ว่าสิเป็นยายี่ห้อใดก็ คันเราใส่ยาคุมหญ้าไปนำนี่ มันสิโอเคเลยข้อยว่า อั่น ไร่ป่ายางแปลงนี้ก็แม่นย่าข้อยปันให้ข้อยนั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็ว่าสิบ่เว้าดอกว่า อั่น เรื่อง อั่น อั่น หญ้าทุเรียนข้อยนั่นแหม หญ้าทุเรียนข้อย ข้อยเอาบ่ไหวข้อยก็เลยเอายาไปฉีด เทิงข้อยคิดนำมันข้อยย้านมันตายแหมพี่น้อง ยาคุมหญ้ากับยา อั่น ฆ่าหญ้าแหม อั่น ว่าสิซื้อเครื่องตัดหญ้าบัดใดก็บ่ทันได้ไปซื้อจักเที่ยอยู่ คอบว่าบ่มีเงิน กรีดยางบัดใดก็เอาไปใส่แต่ อั่น ปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ย คันเฮ็ดหลายอย่างอีหลีแล้วนี่ก็ได้ใส่ปุ๋ยเปลืองปุ๋ยเด้อพี่น้อง ราคาเกษตรกรนี่ตกต่ำอิหยังก็ตาม แต่ว่าราคาปุ๋ยนี่บ่ยอมลงเลย ขึ้นตายถี่หลีเลย คันบ่ซื้อก็บ่ได้เงินเขา มันก็รู้จักความรู้จักความเดะ คันถ้าเราบ่ไปซื้อมาใส่ก็บ่งามเดะพี่น้อง บ่เป็นฮอดหัวข้อยสิบอกให้ คันถ้าบ่ใส่มันนั่นน่ะ บ่ใส่ปุ๋ย คือจั่งเราเฮ็ดอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ คันเราบ่บำรุงเอาดีดี บ่เฮ็ดให้มันดีดี คันเฮ็ดมักง่ายมันก็บ่ได้ มันก็ได้ส่ำเราเฮ็ดมักง่ายล่ะพี่น้อง หลังจากที่เสียหญ้าบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยกลับบ้านมันค่ำพอดี ห้าโมงกว่าแล้วมืดแล้ว กลับมาก็มาเตรียมแนวอยากแนวกินนั่นล่ะ ก่อนอื่นข้อยก็มาย่างปลา ท้องปลากิน เฮ็ดใส่กันแล้ว อั่น ย่างท้องปลากับทอด ข้อยว่าสู้ทอดบ่ได้ แต่ว่ารึแม่นข้อย อั่น ย่างไหม้โพดบุ ย้านย่างตั้งบักสี่สิบนาทีแหมพี่น้อง แต่ข้อยก็พลิกอยู่ดอกว่า อั่น ข้อยก็คิดว่าอยู่มันสิแซ่บบ่น้อวะ สองเที่ยแล้วที่ข้อยซื้อ ของอยู่ในเพจนั่นล่ะ แล้วข้อยก็บ่ตรงปกจักเที่ย เฮ็ดให้ข้อยเบิ่งเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเดะ จนว่าข้อยหลงซื้อนั่นล่ะพี่น้อง บัดทีนี้บัดเอามากินอีหลีแล้ว โอ๊ย สิแม่นบ่แซ่บเทิงคาว ปลาหมึกข้อยก็เคยสั่งเดะพี่น้อง มันจืดมันบ่แซ่บ ข้อยละบ่มักแหม ข้อยบ่สั่งอีกดอกบัดทีนี้ ทอดแล้วแล้วจนว่าข้อยได้ใส่น้ำปลา อั่น นำก้นแหม บ่มีรสชาติอิหยังเลยเดะปลาหมึกที่ข้อยซื้อมารอบแรก คือแม่นมันตั้งเป็นนำเพจเดียวนี่บุข้อยว่า อันอื่นมันก็สิแซ่บกว่านี้อยู่ดอกหวา เหลียวเบิ่งหั้นน่ะ ข้อยว่าข้อยสิสั่งปลาดาวมากินอยู่ ข้อยก็ย้านปลากลมนั่นแหม ข้อยก็ย้านข้อยถูกมันจืดอีก คันมันจืดมันบ่แซ่บยังว่าแนวกินนั่นน่ะ เว้าเรื่องอื่นหลายก็เลยเว้าแต่เรื่องอื่น ก็เลยบ่เบิ่งเจ้าของว่าเฮ็ดอิหยัง บัดทีนี้ก็ต้มปลาข่อเอาไว้ท่าป่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต้มปลาข่อเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นจากหม้อ ก็มาลวกผักนั่นล่ะ ก็ลวกไว้ซื่อดอกกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย บักกะเขียบกับอั่นดอกกระเจียวสายสายน้ำผึ้งแหมพี่น้อง กินใส่กันกับป่นปลาทูพู้นดอกมันจั่งค่อยเข้ากัน แต่ว่าป่นปลาข่อนี่มันบ่ค่อยเข้ากันปานใดพี่น้องเอ้ย แฟนข้อยเพิ่นได้ปลาข่อมาตัวหนึ่ง ข้อยกะว่าข้อยสิเอามาป่นหวาคราวแลง เทิงคิดเมนูแล้วน้ำลายแตกเนาะ เฮ็ดเวียกไปนำก็คิดว่าอยากกินป่นปลาข่อซั้นดอก บัดทีนี้มาเบิ่งอิหยังปลาข่อข้อยพี่น้อง โดดลงจากกะคุแต่หึงบุ บัดนี้ป่นปลาตายพวกเจ้าว่ามันสิแซ่บอยู่ติ ข้อยบ่มีเมนูอื่นเดะนอกจากป่นปลา เพราะว่าข้อยคิดมาแล้วซั้นดอก ข้อยจั่งค่อยมาเฮ็ด ข้อยว่าสิเอาอั่น อั่นกระเพาะปลา เอาท้องปลานี่ล่ะมาย่าง ข้อยก็ยังก็ข้อยก็ยังมาย่างเห็นบ่ คันข้อยสิบ่ป่นปลาเนี่ยข้อยก็สิบ่มีเมนูอื่นเลยล่ะ เพราะว่าข้อยบ่คิดพ้อหยังเลยแหมพี่น้อง ปลาก็ปลาข่อตายเนาะ ผู้ใดว่ามันสิแซ่บ มันก็สิจืดตั่วเนาะ มันก็เนื้อมันก็สิบ่หวานปานใดนั่นล่ะหวา บัดทีนี้เอาบักพริกใส่ครกเรียบร้อยแล้วก็มาตำ ก็มาฉีกเนื้อปลาข่อ ปลาข่อนี่ก็บ่ทันได้เย็นเดะพี่น้อง อายห่วยห่วยอยู่พวกเจ้าเห็นบ่นั่น ร้อนมือวืดวืดอยู่ แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ เพราะว่าข้อยฟ้าว ข้อยย้านฝนตกรำ ฟ้าแหลปื้อปื้อมาแล้ว ตอนที่ข้อยพากย์เสียงอยู่นี่ฝนตกเดะพี่น้อง ตกคักตกแหน่ ปีนี้ได้ใจอีหลีฝนก็ดาย เที่ยวตกเที่ยวเซา แต่ว่าก็ตกแบบงามงามล่ะวะ ตกมาพอให้ของงามหั้นนะ พอให้ อั่น สิ่งที่เราปลูกไว้บ่เน่าบ่เสียนั่นล่ะพี่น้อง ตกมาคักมาแหน่หลายก็บ่ดีดอก ค่อยตกเอาแบบนี้ล่ะดีแล้วข้อยว่า พอให้ของงามนี่นะ บ่ให้มันได้จื้นได้เกินไปนั่นล่ะ อาทิตย์หนึ่งตกอยู่สองเที่ยก็ยังดีแหมพี่น้อง พวกเจ้าว่าบ่ ตำเนื้อปลากับบักพริกเข้ากันแล้วก็ใส่ผงชูรสกับน้ำปลากับปลาแดกลงไป ข้อยก็เลยคิดไอเดียว่าไปหาเก็บ อั่น บักเขือขื่นมากินก่อนนะว่ะ เขือขื่นก็ขื่นได้ใจอีหลีเดะพี่น้อง บักขื่นเลยล่ะ แล้วก็หยาบพร้อม แต่ว่าข้อยก็มักเนาะ เอาไปหลายปานว่าเพิ่นสิกินเบิดเบิ่งแหน่ อั่น ยามเพิ่นเก็บนั่นนะ เอาไปฝานใส่จานนั่นนะพี่น้อง เอาไปฝานใส่จานบัดยามนั้นก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย เอามาเก็บมาหลายโพด บัดทีนี้ก็ อั่น บ่แม่นหยังดอกที่ข้อย อั่น ไปหาเก็บบักเขือขื่นนั่นน่ะ ข้อยก็รอให้น้ำมันร้อน น้ำอยู่กาน่ะ ข้อยสิเอามาใส่ป่นปลาซั้นเดะ ข้อยขี้คร้านต้มปลาแดก ปลาแดกเขาเจ้าก็เฮ็ดสุกมาแล้วล่ะ บ่ต้องมีปัญหาดอก ปลาแดกขวดซุมื้อนี้บ่สกปรกสะอาดดีจ้า มี อย. รับรองพร้อม ปลาแดกก็ปลาแดกแม่ใหญ่เหรียญเด้อ ข้อยว่ามันแซ่บตามที่ข้อยกินมาฝาขาวนี่แซ่บกว่าหมู่เลย ป่นใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาฝานบักเขือขื่นจ้า แทบสิบ่ได้เลยมีดปาดนั่นน่ะ หยาบคักหยาบแน่จ้า บ่รู้จักเลยเนาะคนกินนี่สิหยำได้บ่ ไคอยู่ดอกว่าผู้ใดแข้วดี ข้อยก็แข้วดีอยู่แต่ว่าดีเล่มเดียว ก็หยำอยู่เล่มเดียวนี่ล่ะพี่น้อง คันได้คันถ้าเล่มนี้ติ คันถ้าเล่มนี้ปวดอีกเป็นแมงอีกนี่คือสิบ่ได้กินดอกข้อยบัดทีนี้ คันถ้าได้กินนั่นติข้อยให้เตะเลยเพราะว่าแข้วข้อยนี่มันมีอยู่สองเล่มเหลืออยู่นี่ที่ที่ยังหยำได้อยู่นี่ข้อยก็พยายามแพงไว้นั่นล่ะบ่กินอิหยังที่มันหยาบหยาบนั่นนะก็เลยกินแต่ลวกผักป่นปลาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องแล้วก็ต้มปลาไปจั่งซั้นล่ะ ปาดไว้ซื่อซื่อดอกบักเขือขื่นเพิ่นนั่นก็ได้ปาดแล้วก็พอได้ใส่จานพอได้อ้างว่ามีนั่นนะกินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินเบิ่งแล้วกินได้สองคำมันขื่นเกินไป หลังจากที่ปาดบักเขือขื่นเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเอาปลาใส่จานจ้า อั่นท้องปลานั่นล่ะ ท้องปลาบ่แซ่บคักบ่แซ่บแหน่ โอ้ย แฮ่งย่างแฮ่งคาวพี่น้อง เว้าซื่อซื่อซะไคซะข้อยบ่ซื้อไคซะข้อยไปซื้อไส้กรอกอีสานมากินคือสิแซ่บซั้นดอกว่า กินอยู่ผู้เดียวก็เว้าอยู่ผู้เดียวล่ะข้อย อั่น มื้อนี้ก็เมนูง่ายง่ายล่ะจ้า ป่นปลากับปิ้ง อั่น ท้องปลาจีน แล้วก็ซบ ซดต้มปลาที่แฟนข้อยไปหามาได้มื้อวานนี่ล่ะจ้า ตึกเอาอยู่สาเจ้าของนั่นล่ะ ก็แซ่บอยู่เดะล่ะพี่น้อง แต่ว่าผิดอย่างเดียวบ่มีหมู่กินจ้า ข้าวก็เต็มกล่องพูนกล่องพูรู้อยู่กินก็บ่เบิดดอกจ้า ข้าว อั่น มื้อเช้านี่ข้อยเอาไปไว้ให้หมาจรจัดอยู่ อั่น ไร่ข้อย มันมาอาศัยเนาะข้อยก็เลยได้เลี้ยงได้เกลี่ยไว้ล่ะพี่น้อง กินข้าวอยู่นี่ก็เทิงเสียดายมันเป็นปลาข่อเนาะ มันน่าสิบ่ตาย คันแม่นปลาดุกก็สิแซ่บกว่านี้อยู่เดะพี่น้อง ป่นปลาดุกกับป่นปลาทูแนวข้อยมัก แต่ว่าปลาข่อข้อยก็บ่ค่อยป่นดอกข้อยบ่ค่อยมัก ป่นก็ใส่บักป่นบักพริกดิบ บักพริกดิบดิบอีหลีอีหลอเดะพี่น้อง บักพริกคล้ายคล้ายกับว่าบักพริกที่ข้อยโละถิ้มแหมสองสามร่องอยู่นั่นมันบ่งาม แฟนข้อยเพิ่นก็เลยว่าดีกว่าสิไปหาซื้อยามาฉีดพะนะมันบ่คุ้มเพิ่นว่า